ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้สองพี่น้องจะพามาทำขิงดองไว้กินกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็ขิงประมาณ1กิโลกรัมนะคะขิงอ่อนๆนะคะแล้วเราก็ ขูดเปลือกมันออกเลยค่ะคือตัดแต่งทรงแล้วก็ขูดใช้ช้อนนะคะใช้ช้อนขูดอย่างนี้นะคะ ขูดไปเรื่อยๆจนกว่ามันเสร็จนะคะ เราไปดูกันตอนที่เราทำเสร็จทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะขูดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราปอกเปลือกขิงเสร็จนะคะเราก็ชั่งกิโลให้ได้ประมาณ1กิโลกรัมนะคะ แล้วก็เอามาใช้มีดสองคมนะคะ ทำให้เป็นแบบเส้นบางๆหรือใครชอบที่แบบชอบหนาๆก็ใช้มีดแบบว่า ไอหั่นเอาได้นะคะแบบ ซอยๆเอาอะค่ะอย่างเงี้ยเราชอบเส้นบางๆอย่างนี้นะคะสองพี่น้องชอบเส้นบางๆเนาะ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะแบบ ทำเป็นชิ้นบางๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอะค่ะ นะคะ ชิ้นสวยๆกันเลยนะคะก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดถาดนะคะ มาค่ะเราก็ได้ขิงที่เราฝานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเส้นบางๆสวยๆเลยนะคะดูเส้นขิงนะคะสวยมาก มันก็จะมีแบบขิงอ่อนขิงแก่ปนกันนะคะถ้าที่เป็นแบบขิงอ่อนๆเลยก็ไม่ต้องแบบแช่น้ำเกลือนะคะมันจะไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะอันนี้เราก็จะแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ เอาไอ้น้ำ1ลิตรเท่ากับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะแต่อันนี้น้ำเราใช้2ลิตรก็จะ2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่ เกลือไปเลยนะคะ2ช้อนเนาะ ใส่เกลือไปก่อนนะคะ2ช้อนโต๊ะ1ช้อน2ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะโอเคแล้วเราก็จะใส่ขิงไปเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบเผ็ดนะคะก็แช่ไว้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบเผ็ดเนาะก็ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะ คนๆเกลือมันขึ้นมาหน่อยค่ะเนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวลงไปเพื่อที่มันจะได้เปลี่ยนสีขิงนะคะเพราะกรดของมะนาวมันจะทำให้ขิงเป็นสีชมพูค่ะ เนี่ยนะคะเราก็จะบีบมะนาวไปเลย1ชิ้นนะคะ นี่นะคะ บางคนเขาก็จะใส่สีผสมอาหารสีชมพูนะคะเพื่อที่จะให้ขิงแบบสีสวยๆเนาะแต่สองพี่น้องจะทำแบบธรรมชาตินะคะก็คือจะ ใส่เป็น มะนาวอย่างนี้นะคะ ค่ะระหว่างที่เรารอขิงที่เราแช่ไว้นะคะเราก็จะไปทำน้ำดองกันเลยนะคะ มาค่ะเรามาทำน้ำดองกันเลยนะคะใส่น้ำส้มสายชูไป1ถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ2ถ้วยถ้าเราใส่น้ำส้ม2แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า4นะคะ อันนี้เราใส่ไป1แล้วก็ใส่ด้วย2ค่ะสำหรับคนที่ทำเยอะๆนะคะอันนี้เราทำน้อยเนาะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทราย1ถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะแล้วเราก็คนให้มันละลายนะคะก็ต้มไว้ประมาณ5นาทีนะคะ แล้วก็พักไว้ให้มันเย็นเลยนะคะคือเย็นสนิทเลยนะคะเราถึงจะเอาขิงลงเนาะ นะคะแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ
อืม น้ำตาลติดถ้วย
เราใช้ไฟแรงนะคะที่แรกเนาะพอละลายแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะแล้วก็คนให้ละลายแล้วเราก็พักไว้นะคะ รอขิงเราแบบได้เวลาแล้วก็เราจะพามา ดูขั้นตอนดองอีกทีนะคะ นี่นะคะ คนให้ละลายนะคะ ต้มประมาณ5นาทีนะคะแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ค่ะขิงเราก็ได้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะอันนี้สองพี่น้องจะกินแบบเผ็ดนะคะก็เลยเอาไว้แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากนะคะก็ให้แช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงมาค่ะเราก็จะมาล้างน้ำสะอาดกันเลยนะคะ เราก็ล้างน้ำสะอาดก่อน1น้ำนะคะ ชิ้นสวยมาก นะคะทำไม่เก็บไว้กินได้นานเลยค่ะ หลังจากที่เราแบบล้างน้ำสะอาดแล้วก็ เราจะใส่น้ำดองของเราไว้เลยนะคะแล้วก็เก็บไว้ประมาณ2วัน2คืนเนาะแล้วก็เอาออกมานะคะ ก็คือดองในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะแล้วก็พอมันเป็นแล้วนะคะเราก็เก็บในตู้เย็นเก็บไว้กินได้นานเลยค่ะเป็นเดือนๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง นะคะ ใช่แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำ ชิ้นสวยนะคะขิงของเรา
สวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
อุ๊ย
สวยคือคนเฮ็ดบ่
นี่นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาใส่น้ำดองของเราที่เราต้มไว้ ที่เราต้มแล้วก็พักให้มันเย็นแล้วนะคะเย็นสนิทแล้ว แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครอยากใส่มะนาวก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็คือเราแบบเอาขิงลงเสร็จแล้วก็บีบมะนาวไว้ข้างบีบมะนาวใส่ที่หลังอะค่ะ ก็สามารถใส่ได้แล้วก็ปิดฝา
ก็ปิดฝาเลย
เอาไว้2วัน2คืนในอุณหภูมิห้องนะคะ นี่นะคะ ด้านลงนั่นแหละพอดีเป๊ะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขิงดองของเรานะคะวิธีทำขิงดองสองพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้สองพี่น้องจะไม่ใส่มะนาวทีหลังแล้วนะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากจะใส่นะคะก็ใส่ได้มันสามารถช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นนะคะ น้ำดองของเรานะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาไว้ประมาณ2วัน2คืนแล้วก็ถึงจะใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะแล้วก็คลิปนี้ก็คือ เรียบร้อยนะคะวิธีทำขิงดองของเราเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะคอยติดตามว่าเมนูต่อไปเราจะพาทำอะไรนะคะ ค่ะก็คลิปต่อไปเนาะเราก็จะหา
เสร็จแล้ว
เมนูที่มากินคู่กับขิงดองของเราให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ